พันหน่วยทวีสอดส่องครับเชิญครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ขอบพระคุณมากครับผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ ท่านประธานที่เคารพครับคือ อยากจะเรียนถาม คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะ ในหน้ายี่สิบห้าเนี่ย ท่าน สรุปว่าท่านได้รับซื้อไฟ รับซื้อไฟฟ้า จากการตรวจสอบดูเนี่ย ปรากฏว่าท่านได้รับซื้อไฟฟ้า จากเอกชน มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูในจำนวนนี้คือคือการไฟฟ้าฝ่ายผลิต เราผลิตเพียง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย รับซื้อจากบริษัทขายไฟซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในประเทศไทย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ซื้อมาจากต่างประเทศ อยากจะเรียนถามไปยัง คณะกรรมการนะครับ เนื่องจากว่า เรื่องไฟเนี่ย เป็นปัจจัยเหมือนปัจจัยสี่ในชีวิตของประชาชนทุกคน เป็น สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการผลักภาระไปให้ประชาชนเนี่ย ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ได้เขียนในมาตรา ห้าสิบหก ได้ระบุว่า รัฐเนี่ยจะต้องดำเนินการไม่ให้ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของเอกชน ที่ อย่างน้อยรัฐต้องทำมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น การที่ เราไปซื้อไฟจากเอกชน มาก ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะไปสู่อย่างท่านกรรมาธิการหลายท่าน ได้สอบถาม ผมเองเคยได้สอบถามผู้ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ว่า ราคาไฟ ที่เป็นต้นทุนเนี่ยประมาณเท่าไหร่ ท่านก็ได้ตอบไปว่า ต้นทุนของไฟฟ้า ถ้าผลิตจากถ่านหินเนี่ย ประมาณหนึ่งบาท หกสิบสตางค์ ถ้าผลิตจากก๊าซธรรมชาติเนี่ย ประมาณสองบาทสามสิบสตางค์ และถ้าชีวมวลประมาณ สามถึงสี่ บาท ถ้าโซลาร์เซลล์ก็ประมาณ หนึ่งจุดหก บาท ปรากฏว่าวันนี้ราคาไฟ ที่ประชาชนใช้เนี่ยประมาณเกือบห้าบาทถ้าจำไม่ผิดจะสี่บาท เจ็ดสิบบาทสตังค์นะฮะ ดังนั้นเหตุที่ราคาไฟสูง ทั้งที่ต้นทุนต่ำ เนื่องจากว่า เราได้ซื้อไฟแพงโดยเฉพาะในการอนุมัติต้นๆเนี่ยที่ให้สัมปทานต้นๆเนี่ย ค่า adder เนี่ยก็ประมาณ รวมไปแล้วราคาประมาณสิบเอ็ดบาทเนี่ยกับไฟพื้นฐานเนี่ย คราวนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็เอาไฟฟ้าที่ตัวเองมีอยู่อาจจะเป็นจากเหมืองแม่เมาะอะไรก็ตามเนี่ยที่ไม่มีราคาเนี่ยเอามาผสม แล้วก็ไปขายให้ประชาชน ก็คือไปผลักภาระให้ประชาชน ที่สำคัญอย่างยิ่งในปัจจุบันเท่าที่ตรวจสอบเนี่ยก็อยากจะเรียนถามว่าเราผลิตไฟเกินอยู่เท่าไหร่เพราะการผลิตไฟเกินเนี่ยอย่างไรก็ตามในสัญญาเราเสียเปรียบเราก็ต้องจ่ายให้กับ กลุ่มทุนที่ได้ รับ สัมปทานไปอยู่ดีดังนั้นก็จึงเหมือนเอาภาษีอากรไปโปะให้อีก ก็คือเป็นการผลักภาระค่าไฟ ไปสู่ประชาชน ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ อยากให้ท่าน ได้ตรวจสอบว่าการไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นการชอบหรือไม่ ผมได้เรียนถามผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภาที่มาชี้แจง ท่านก็บอกว่าเรื่องนี้ ผู้ตรวจการแผ่นดินผมก็ขอเอกสารยังไม่ให้ก็บอกว่าท่านก็วินิจฉัยว่า เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ แต่เนื่องจากเมื่อส่งไปศาลรัฐธรรมนูญอาจจะเป็นเรื่องผู้เสียหายเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เหมือนรัฐบาลเนี่ย ผลักภาระ ค่าไฟซึ่งทุกคนต้องใช้ไปให้ประชาชน และที่สำคัญอย่างยิ่งผมอยากจะฝากกลับเรียนไปว่า วันนี้ประชาชนเนี่ย ที่มีบ้านเลขที่ที่เป็นบ้านเลขที่ชั่วคราวเนี่ย จะ ใช้ไฟในราคาประมาณหกบาทแปดสิบต่อยูนิต ท่านอาจจะเป็นบ้านชั่วคราวเนี่ยอาจจะเป็นผู้มาก่อสร้างคอนโดแต่จริงๆในประเทศไทยเนี่ย ผู้มีบ้านชั่วคราวเนี่ยคือคนจน ไม่มีแผ่นดินหรือไม่มีที่ดินอยู่ จึงไปขอ ใช้ที่ดินของรัฐ ก็เป็นที่ชั่วคราว ท่านกับเก็บภาษี เรื่องค่าไฟฟ้ากับประชาชนเนี่ยสูงอีกนะครับดังนั้นผมจึงอยากจะเรียนถามทางคณะกรรมการพอผมมาดูคณะกรรมการหลายท่าน ก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่ รู้จักแต่จริงๆแล้ว ไม่มีตัวแทนของประชาชน ที่เป็นคน ประชาชนคนธรรมดาที่บริโภคไฟเนี่ยเข้ามาอยู่ในกรรมการเลยนะครับ ดังนั้นกรรมการทุกคนเนี่ยบางทีก็อาจจะมองไม่เห็นทุกข์ร้อนของประชาชน ผมก็ยังอยากจะฝากกลับเรียนท่านประธานไปยังคณะกรรมการนะครับอันนี้ผมถือว่า เป็น เป็นการที่ ทับถมความเดือดร้อนของประชาชนให้มากยิ่งขึ้นแต่แทนที่จะเอาเงินของประชาชนเนี่ย ได้มาแล้วเนี่ยกลับไปส่งเสริมให้กับผู้ได้รับสัมปทานซึ่งมีไม่กี่รายนะครับแล้วก็ถ้าดูในงบการเงินในตลาดหลักทรัพย์ก็จะพบว่าพวกนี้ก็ได้เงินจาก รัฐบาลเรื่องการขายไฟก็เป็นเศรษฐีระดับต้นๆเขาเรียกว่ามหาเศรษฐีของเมืองไทยนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ